พากันไปที่สุราษฎร์ธานีนะคะกับอาชีพขึ้นตาลโตนดหรือว่าเก็บตาลโตนดนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นอาชีพที่
ครับ อืม
ทำกันน้อยลงน้อยลงทุกทีนะคะเพราะว่าต้องอาศัยฝีมือแล้วก็ทักษะต่างๆด้วยค่ะแล้วก็อาชีพนี้ก็ยังเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีที่เห็นอยู่นี่นะคะผู้ที่ปีนอยู่นี่อายุหกสิบปีแล้วนะคะคุณเป้
ใช่ครับ อืม โอ้โฮ ต้องไม่กลัวความสูงด้วยไหม
ต้องไม่
ดูสิ
ไม่ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
โอ้โฮ เดินชิล ๆ เลยอะ
ชิวๆเลยนะคะพิวๆขึ้นไปเก็บตาลเลยนะคะซึ่งอาชีพขึ้นตาลโตนดนี้ต้องบอกว่าปัจจุบันหาคนทำยากขึ้นทุกทีค่ะ
ครับ
โดยคุณสุมาศศรีเทพเกษตรกรที่มีอาชีพขึ้นตาลโตนดเนี่ยเล่าให้ฟังว่าในอดีตที่นี่นะคะที่ตำบลท่าเคยสุราษฎร์ธานีก็จะมีการปลูกต้นตาลตามคันนาส่วนใหญ่แล้วก็ต้นตาลโตนดนี้หรือว่าต้นโหนดที่เรียกกันในภาษาคนใต้นี่นะคะก็มีการทำกันอยู่เยอะมากเลยค่ะแต่เมื่อมีการทำถนนขยายเข้าหมู่บ้านก็ทำให้การทำนานี้หายไปพื้นที่นาไปทำสวนยางพาราปาล์มน้ำมันปลูกมะพร้าวนะคะก็จะมีต้นตาลโตนดเหลืออยู่บ้างค่ะแต่ว่าทีนี้อาชีพการขึ้นต้นโหนดเนี่ยนะคะหรือต้นตาลโตนดเนี่ยก็ทำมาตั้งแต่อายุสิบปีตอนนี้เกือบจะหกสิบปีแล้วห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนทำน้อยลงน้อยลงทุกทีค่ะตอนนี้เหลือไม่กี่คนที่ยังคงทำอาชีพนี้โดยในแต่ละวันก็จะขึ้นต้นตาลสองรอบนะคะก็คือตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยค่ะพอเก็บมาได้ก็จะมาทำ
อืม อืม โอ้โฮ
กรรมวิธีต่างๆเนี้ยแหละค่ะโดยจะนำตาลโตนดมาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะจำหน่ายให้ลูกค้าแล้วก็ผู้ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งตาลโหนดนะคะ
อืม
หรือว่าน้ำส้มตาลโตนดค่ะถ้าเป็นน้ำผึ้งนี่ขวดหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทน้ำส้มโตนดเนี่ยอยู่ที่ขวดละยี่สิบบาทถ้าเป็นน้ำตาลสดก็ขวดละสิบบาทนะคะน้ำตาลแว่นก็นำมาทำกับข้าวต่างๆเนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะโดยในแต่ละวันจะมีรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ประมาณวันละ
ครับ
หนึ่งพัน บาทค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์จากน้ำตาลโตนดก็นำไปประกอบอาหารหลากหลายเมนูนะคะทำเมนูต่างๆบางทีโนชอบทานกาแฟเห็นหลังๆก็มีแบบน้ำแฟ
อืม อาใช่
กาแฟน้ำตาลโตนดด้วยนะคะก็อร่อยหวานเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะส่วนช่วงที่น้ำตาลออกมามากสุดจะอยู่ในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเมษายนนะคะจะได้น้ำตาลวันละประมาณ
ครับ
แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ลิตรค่ะ
ตอนนี้เลย
ต้นนึงเรา ห้าโบ
อือฮึ
ห้าโบถึงหก
อือฮึ ช่วงที่ออกมาที่สุดช่วงไหนอะครับ
ช่วง เดือนสอง
อือฮึ
เดือนสอง เดือนสองเดือนสาม
อ๋อตั้งแต่มกราคมกุมภามีนามาแล้วนะอืม
ครับผม
มันมันจะออกมาอยู่ช่วงกี่เดือนนะครับ
ออกมาอยู่ ราวสองเดือน
อือฮึ แต่ละครั้งเนี่ยเราได้ประมาณเท่าไหร่ได้
แต่ละครั้ง
ไป
ต่อต้น
ตั้งไว้แต่ตั้งที่ตั้งที่
ทั้งหมด อยู่
ประมาณไปที่ได้ไหม
ได้ครับ
อือฮึ
แปดสิบหรือร้อย